อืมพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เกิดยังขืนน้ำขาดอุขาดแอ่ง โจนบ่มีหอน้ำสิใส่พี่น้องเอ้ย ไปอยู่เอาอยู่ตารางมากระทั่งหนึ่ง ทั้งเอ้าทั้งแดด
ไพ่กระดับแต่คืนนี่
ไฟดับแต่คืนนี่พี่น้องเอ้ย
แต่บ่ายสามผม
ปลาแซงกับเมื่อล่ะพี่น้อง แต่ว่านั่งกับบ่ได้อัน
มัน
บ่ได้เมื่อเมื่อเลยดอกนั่งไปดำนาซอยเอื้อยเพิ่น ซอยอันเอื้อแดงแม่น้องดาวเมื่อวานนี่เด้พี่น้อง เดี๋ยว ซาซุยก็ยังสิไปหาหน่อไม้อีกอยู่ดอกพี่น้องเลย ไปดำนาซอยเอื้อยเพิ่นแล้ว แล้วก็สิไปสู่กันเมื่อบ้านพ้นนาดีพุ่นเลยพี่น้อง เมื่อจอบเบิ่ง
จะจะ
สถานการณ์น้องดาวพี่น้อง
จะจะกลับมาใหม่บ่
แม่น ว่า ว่าไม้กันหั่นแหละพี่น้องเอ้ยหู้ข่าวหู้ข่าวอีกแล้ว ไม้กันเงินสามแสนหนึ่งดอกพี่น้อง
บ่พอพันบาทบ่
บ่พอฮอดพันบาทแค่เป็นเงินบาทแม่นแปดร้อยบาทหนึ่งบ่
เจ็ดร้อยแหม
เจ็ดร้อยกว่าบาทเนาะ
หกเจ็ดร้อยเงินสามแสนเนี่ย
เงินเลทคันเลทเงินขึ้นก็หกเจ็ดร้อยเท่านั้นพี่น้อง เงินสามแสน มันน้องดาวมันก็เด็กน้อยเนาะมันเว้าหยังก็ยังบ่เป็น เอาผู้ใหญ่
อืม
ผู้ความมาเว้ากันมันก็สู้ผู้ใหญ่บ่ได้แหล้ว
จะแม่นแล้วเขาว่าเขาเขาว่าเขาหยอกอะไรก็หยอกเนาะ
เออ อืมเขาว่าเขาหยอกเขาว่าเขาใหญ่แล้วก็แล้วแหละ
อืม
สิเว้าแนวใดซะนะ
อืมเขาว่าเขาหยอกซื่อๆ
หากใครแต่มันใส่เสื้อสองสั้นมันว่า
อืม
ยังบ่ได้เห็นมันว่ามีแต่ยุบซื่อๆเออยุบเถิงอยู่หักยัง
อืมยุบบ่ถึง มันหมื่นนะเสือสองสัตว์
เออมันมันเสื้อสองสั้น แล้วเว้ากันเขาเจ้าก็ จะเว้าให้ผู้ใหญ่แล้วเนาะแม่หลาบจำบ่อยากให้เฮ็ดอีกแล้วเฮ็ดกับเด็กน้อย
อืมอืม
ฮู้เรื่องฮู้ความแล้วพี่น้องเอ้ยก็เลยสิเมื่อเบิ่งสภาพสะพิงมันเป็นอะไร <laughs> ต่างเมื่อเล่นอะไรพี่น้องเอ้ยเมื่อผ่อนคลายบรรยากาศอยู่แต่บ่อนเก่าเนาะพาพี่น้องไปเที่ยวแหน่ ไปเที่ยวซีกวงๆไกลๆแหน่
เบิ่งแม่สิปิ้ง กราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็สิปิ้งอาหารเนาะปิ้ง
ลูกลูกไผ่บ่อยู่เลยปิ้งกินเอง
ปิ้งแนวกินก่อน
ป้าแซงเราอยู่เราก็เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเฮ็ดทุกอย่าง
อืม
เราผัดเก่งเรื่อง ทำกับข้าวเนาะพี่น้องเวียกบ้านการเฮือน
อืม
เพียงแต่ว่าพ่อแม่พี่น้องอาจสิบ่มักท่านั่งเพิ่น
เพิ่นก็เคยในนั้นเนาะเฮ็ดได้
แต่ เออเพิ่นเคยแนวนั้นแต่ว่าหมู่เฮาก็บ่ค่อยบ่บ่ได้ถือสาหรอกบ่ได้ใส่ใจเนาะบ่บ่ได้เก็บมา
บ่แหละ
ขัดหูขัดตาพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาอยู่นำกันอยู่ด้วยความฮักแพงเนาะไผอยากเห็นได้ก็เอาที่สำบายใจหั้นนะพี่น้องแบบ
บ่ ถ้าอยากนั่งอะไรก็นั่ง
บ้านนอกเฮาหั้นนะพี่น้องมันก็บ่มีผู้ใดเว้ากับกันดอกพี่น้องเอ้ยส่วนหลายมันก็สิมีแต่ตีตะหมาดอยู่ทางบ้านเฮาคันกินข้าวก็ดิ ตีตะหมาดบ่นั่งสั้นหัวเข่าบ่
อืม
นั่งอัน จะเอิ้นหยังนั่งพับขากบบ่
ในกระหมอบ
บ่นั่งแบบเฮานั่งนี่นะนี่
พับกัดกบ
พับขากบแล้วแต่สิเฮ็ดเนาะพี่น้องขอเพียงเอาแบบสบายใจอะนะ
เอาแต่เพิ่นสินั่งนะ
แล้วแต่เพิ่นสินั่ง
ใช้นั่งอะไรก็นั่งนะ
บ่ได้ว่ากันหั้นนะพี่น้องก็เลย ก็ เอฟ ซี เพิ่นก็เนาะเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นก็ว่า บางคนเพิ่นก็ว่าบอกป้าแสงแหน่ บอกกับเพิ่นก็กินข้าวบ่แล้วพี่น้องเอ้ยอ้าเอาตามสบายใจ
อืม
บ่ถือสากันว่ะนั่งไปโลด
อืม บ่ได้สนใจกันเนาะแม่น
แม่นเดี๋ยวมื้ออื่นนี่ก็ ซาซุยก็ว่าสิเมื่อหาหน่อไม้อีกว่ะ อยู่บ้านยายแดง
บ้านเอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่นว่าสิมาหาคันมันได้หลายก็ว่าสิหามาขายนำพี่น้องเอ้ยหามาขายสวรรค์ชิ้นใหญ่นี้ สิให้เบาใจเมื่อสิคอยขับรถเมื่อคนละคัน
อืม
คันมันได้หลายก็พอ พอได้ค่า เฮาก็ยังสิเดินทางไปอยู่เนาะพอได้เติมน้ำเมือกน้ำมันหั้นแหละพี่น้อง
อืมที่เมื่อส่งเพิ่นอยู่
สิมาส่งรถน้องอี
อยู่อืม
อันว่าแม่ยายเขียวเพิ่นสิให้ยืมรถฮุนไดเพิ่นเมื่อเพิ่นน่ะพี่น้องหากฮอดมื้อจักสิว่าจั่งใดก็เฮาสิไปเว้านำเพิ่นใหม่เนาะ
อืมรอรุ่นรอเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นให้
อันนี้ พอได้ แม่นพอได้เติม
แม่บุ้มเพิ่นก็ให้
พอได้เออบุ้มหายบ่เจ้า
เออได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นจะเอารถใหญ่ โตเมื่อเออเอาเมื่อแล้วแหละมัน
อืมคันเออบุ้มหายแล้วก็เบิดส่ำนั้นแหละ ยังยายเขียวหั้นแหละไปว่านำยายเขียวยายเขียวเราก็ถามอยู่นะเราหายอยู่ดอก อยากน้องอีเพิ่นเมื่อเนาะข้าวนี่เพิ่นก็
เพิ่นว่าให้แล้วก็ให้
มันใหญ่แล้วเนาะพี่น้องมันเมื่อมันก็บ่ค่อยอยากมาเนาะแม่
อืม
มันว่าให้เอารถถีบเมื่อให้มันเด้อมันว่าเฮาก็เลยเครื่องของมันที่อยู่ในเรือนนี่สิเก็บขนใส่รถใหญ่เมื่อส่งมันให้เบิด เครื่องของมันนั่น
อืม
เครื่องของที่เป็นของน้องอีมีแต่นอกจากว่ามันอยากมาเยี่ยมแล้วมันก็ถือมาพอแต่นุ่งหักคันว่าสิให้มาอยู่พี่เลยแต่มันบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ย นอกจากว่า
มาเยี่ยมมายามน่ะมาอยู่
มาอืม มาหกเจ็ดคืนแล้วมันก็เมื่อแบบสินะพี่น้อง
อืม
จังซั่นแหละพี่น้องเอ้ยซาซุยก็เลยว่าสิเอารถใหญ่มาใหญ่เขียวเมื่อเครื่องของมันก็สิฮุบแล้วก็ไปเอาของป้าแสงอีกของป้าแสงก็อยู่ในเฮือนน้อยแหละเพิ่นจะมาเมียนอยู่เฮือนเพิ่น อยู่เฮือนน้อยอัน นี่แหละพี่น้องล้างทางดุมนี่แหละ
อืม
ก็สิคนเมื่อให้ป้าแสงเบิดน้องเพิ่นก็เด้ตัวเพิ่นให้เอาเมื่อก็บ่เบิดดอกเครื่อง เครื่องตัวเพิ่นอันนั้นหั้นนะตัวเพิ่นจะเอามานุ่งหั้นนะพี่น้อง เพิ่นให้เก็บใส่รถเมื่อได้เอารถใหญ่เมื่อแล้วก็
มาส่งเอาข้าวสอกข้าวสารแล้วเมื่อกินน้ำ
เออข้าวสารเมื่อกินน้ำเพราะว่าเพิ่นก็อึดข้าวอยู่พุ่นก็เด้
อืม
มีข้าวสารหั้นแหละปลาแดกแน่ เก็บมาเบิดหาแนวกินน่ะพี่น้อง
แนวกินเอามากิน
เอามากินกันมันก็มันเขากินบ้านเฮาแหละถามว่ามันมีแนวแซ่บมันก็บ่มีเลยเนาะ
อืม
ปลาแดกข้าวสุดยอดแซ่บก็อยู่นำข้าวหั้นแหละสิเอามาให้เพิ่น สีไปให้แล้วสองสอบข้าวสารก็แบ่งกันกินหั้นแหละเนาะพี่น้อง ของกินยาย Ngơng เพิ่นให้ไปซีให้เรียบร้อยแล้ว สาวซุยก็สิเมื่อหาน้องดาวเลย
ที่ให้อะไรก็ยังสิเอาอยู่ผีอีกได้
อืม
เผื่อชุบโตกินอีกเอาอีกสอบลายนะ
อืมเอาก็เอาหั่นแหละเผื่อซุมเฮากินซุมเฮาก็ไปหลายมื้ออยู่
อืม อืม แม่น
เฮาก็เอาไปสอบเดียวจะไปมาชวนกินลงมาบ่ว่าบได้
โอ้แม่นเอาเอาสอบตัวลายหั่นแหละลายสอบ
เฮาก็กำลังกินหลายเฮาก็ดิ นั่นแหละพี่น้องเอ้ย จังว่าเว้าพื้นน้องดาวกันเนาะ เว้าพื้นว่าเงินสามแสนมันก็ ก็บ่หนาเงินบ่มันก็บ่หนาดอกมันก็บ่คุ้มเนาะแม่
อืม
มันบ่คุ้มมันมันมันบ่พอหลาบบ่พอจื้อพี่น้องเอ้ย สำนั้นนะ
<laughs>
หากมันได้มันบ่แพ้กะเจ้า ก็ได้แต่สำนั้นได้สามแสนเงินหกเจ็ดร้อย
ได้สำนักกันยังดีบ่
ได้สำนั้นก็ยังดีแบบมันมันมันสู้ผู้ใหญ่บ่ได้นะพี่น้อง เด็กน้อยสำนั้นนะ ดาวมันผันใหญ่แต่กะโต เป็นเพอเวอร์เพอเวอร์ซื่อๆพี่น้องเอ้ย อายุเพิ่นยังน้อย หมู่ว่าหมู่หยอกแล้วก็แล้วแหละ
อืม
จับจนเต็มมือเต็มตีนก็ว่าหยอกแล้วก็แล้ว
แม่นมันบ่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 รู้จักแบบ
อืม
อันนั้นจังดอก
มันบ่จักสำนาว่าไผสิเฮ็ดหยังกับมันนะ
อืม
เอาเจ้าคือเอากะปิเฮาออกมานอก
หือ
กะปิเฮาบ่ทันเอาเข้าเลยบ่นี่
บ่
ตายบ้านเมืองเอ้ย
บ่ทันได้เอาเข้าเลยได้
ไผก็มาดับอีก
มันจะไปไขก็ได้ตู้เย็นมันน้ำไหลสิไหลถึงไปละ
เออน่าบ่คายดอก อันเนื้ออันนี้นะได้มาจาก พ่อใหญ่พามไปแก่งัวให้เขาอีก
อืม
เขาเจ้าก็แบ่งเศษเนื้อมันให้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อ
อืม อืม
อาศัยกินแต่ อาศัยกินแต่แบ่งเศษมันพี่น้องเอ้ยพอได้กินได้หยำ คันซื้อมันผัดแพงเนาะ
อืม
พ่อใหญ่พามเพิ่นก็ อาศัยแต่ว่าเขาหาให้ไปแก่ให้โทรมาไปแก่งัวให้ในเด้อก็ขับรถไถไปไปแก่ให้เขา เขาก็แบ่งให้ ก็ไปคั่วนำเขา แต่บ่ได้ขาได้พี่น้อง
กินได้หยัง
นี่นี่เอาให้ก็จักเป็นตะกินบ่เป็นตะกินแล้วหมูเอาให้เนาะ จำได้ก็เอาแหละ ซีนก็ตอนแรกนี่สองสามตอน
อืม
ก็มีแต่หยองๆเหียงๆมันหั้นแหละ แล้วก็เอามามาสู่ลูกสู่เต้ากิน ตัวได้กินได้ก็กินตัวได้กินบ่ได้แล้วก็ จีให้มาเราอะ เอาแม่
อืม
เบิดเท่านั้นนะแนวมัน ฮ้อนพี่น้องเอ้ยใจ ใจ แม่นบ่แม่นบ่ใจ
หืม
แม่นอยู่บ่ใจ ใจ
จักเด้
ใจ จะมาแต่ไส เอามาให้ไผน่ะ ไผกระดับยังบ่มาอยู่ แดดกระแดด ไผผ่าประเทศลาวมันเป็นแนวนี้ได้พี่น้อง จะฝนตกทางใด ยามฝนตกทางเหนือพู้
คุณตกใจเนื้อแล้วผ่าจังอันอืม
อ้อ
ถ้าแกงของเปลือก
ไผเฮามาแต่ทางพุ่นบ่
อืม
ไฟดับก็ยังบ่มา แบตโทรศัพท์ก็ใกล้จะหมดแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้ดำนาก็โจมตีหนีตายบ่ล่ะพุ
อืมแต่กระโปะ
ปบบ่แล้วมันแดดโพด โจมตีหนีตายเบิดแนมไปทางใดก็บ่มีฮอดกูฮอดคน เหลือแต่ไร่นาว่างกระปุกกระปึงอยู่ ยังดีแต่ ซุม สาวซุยแล้วแล้วเนาะ กะซั้นน่ะป๊าดโธ่
กูได้แล้วละไพ่
ผู้ใดแล้วล่ะไคข้าวกำลังเขียวได้นี่พี่น้องเอ้ยกำลังเขียวกำลังงามเสียแต่กระปูกัดหลาย
ปูหลายปีนี่
กระปูหลายแห้งปีนี้ ข้าวปลาดำก็แล้วมื้อนี้แหล้วเนาะซุเพิ่น บ่แล้วดอกเหลือสามไร่พู้น มื้ออื่นนะมื้ออื่นมาซ้ำอีก
อะไรก็จะลงดำก็จะได้ทำได้แต่ห่อลงเข้าไป
โอ้ยก็ฮ้อนละฮ้อนเป็นตาตายกะดอกมึงดูพู้พี่น้องเอ้ยจะเป็นไห้หยิบๆ
เดือนหา
ฮ้อนส่ำเดือนห้าส่ำบ่แม่นหน้าฝน คันแม่นอั่น บ่ได้เงินอั่น ตัวอั่นพี่ทางเกาหลีเพิ่นฝากมาจ้างให้แล้วก็ คือสิยังบ่ทันแล้วดอกป่านนี้ก็คิมิมคิมิมอยู่แล้ว
ถามมาจนจะจะแห้งจะพันสี่พัน
อืมเพิ่นฝากมาให้ซื้อปลาหมึกหั้นแหละ ก็เลยบ่ได้กินปลาหมึกก็เลยพลิก
อ่า พอดีปรับดำหน้าเนาะ
ไว้พลิกสถานการณ์ปรับ มาเป็นจ้างดำนาแล้วฮู้ว่าแนวมันสิลำบากเนาะพี่น้อง ก็ได้มาหลายเติบวิทย์ให้ใหญ่ปุ๊ดขึ้นมา วิทย์ให้ใหญ่จบเจือ กะซั้นละป๊าโธ่มื้อละไร่ม่วนไร่ใหญ่ หอมปิ้งซีนจะได้ไหม หอมสิ่งสิ่ง น้ำในอูในแอ่งก็ขาดเคินไปหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงรถไฟมาเมื่อกี้นี่
ของ
แล้วไปทางไหนแหละ
ระวัง เออก็บ่ที่ปานแหละ
บ่เร็ว
บ่ บักจอกบักจองมันคนละเส้นได้
ปักซอง ปักซองมันบ่ได้รับได้ สิกินสิกินหน่อไม้บ่
มันคนละเส้น เออกิน จักคำ
อีแม่น่ะ อีแม่น่ะให้เหือออกหลายๆเด้อเขาว่ะ
อืม
ฮ้อนตอนใดแห่งก็หมุนอยู่
อะไร
หมุนอยู่ให้เหือออก เออมันมันออกน้ำเหือได้ หมุนอยู่น้ำเหือเด้อยายหมุนฮ้อนแท้ก็หมุนอยู่
โอ้แต่บ่
ไปแล้วเฮาเฮาบ่หมุนได้ก็ไปก็เด้อพี่น้องสำบายดี
แต่บ่ แต่ว่าบ่ได้สู